รายการ Science Hit ในวันนี้เราจะพากันไปที่เมืองอกทะลุ หรือจังหวัดพัทลุงนั่นเองครับ ซึ่งที่นี่ถือเป็นเมืองต้นกำเนิดแห่งมโนรา มรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของภาคใต้ อีกทั้งยังเป็นพื้นที่ที่มีธรรมชาติที่สมบูรณ์อย่างทะเลน้อย ดังนั้นชาวพัทลุงจึงนิยมประกอบอาชีพเกษตรกรรม และอาชีพหนึ่งที่เราจะพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือการทำนาข้าวนั่นเองครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยนะครับ และวันนี้ครับเบียร์ก็อยู่ที่ชุมชนบ้านคอกวัว หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลชัยบุรี อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับ ที่นี่เบียร์มาอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้นะครับ ต้องพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องของข้าวแน่นอนเลยแหละครับ ว่าแต่ข้าวเป็นข้าวอะไรและมีความพิเศษยังไง รวมถึงข้าวของบ้านคอกวัว จะเกี่ยวข้องยังไงกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เอาเป็นว่าตามเบียร์มาแล้วไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านนายกหรือเปล่าครับผม
ครับ
คือเบียร์อยากรู้อะครับ เกี่ยวกับว่าหมู่บ้านเนี่ยเห็นได้ยินมาว่าเขามีข้าวพันธุ์ที่พิเศษกว่าที่อื่นอย่างเงี้ยฮะมันจริงใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างนี้ผมจะสามารถสอบถามข้อมูลกับท่านนายกได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้เลยได้เลยน้องไปคุยกันที่ร่มๆดีกว่าพี่สุขภาพไม่ค่อยดีมาเจอครับ
อ่าได้ครับผมครับไปทางไหนฮะ
เดี๋ยวได้ถึงนี้
ครับผม
ครับ อ๋อนั่งเนาะ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ ท่านนายกครับตั้งแต่ผมมาเข้ามาที่เนี่ยครับผมก็คือบ้านคอกบัวตำบลชัยบุรีเนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าจะต้องมีการทำการประมงเอยหรือว่าทำสวนยางพาราเห็นมีแต่ทุ่งนาเต็มไปหมดเลยครับผมทำไมถึงประกอบอาชีพกับการทำนาล่ะครับ
จริงๆแล้วตั้งแต่พี่เล็กๆแล้วนะครับตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดนะครับ
ครับผม
พี่เกิดมาถึงเขาก็ทำนาอยู่อย่างนี้แล้ว
อืม
ทีนี้ก็สืบสาวราวเรื่องจากผู้เฒ่าผู้แก่นะครับว่าทำไมเราไม่มีอาชีพอื่นเลยเมื่อก่อนไม่เคยมีนะปาล์มยางพาราอะไรไม่มีเลยมีแต่ทุ่งนาล้วนๆเลยครับก็เนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ลุ่มที่รองรับน้ำจากเทือกเขาบรรทัด
ครับ ครับ อืม
เพื่อผ่านตรงนี้แล้วก็ลงทะเลสาบลำปำ
ลงไป ครับครับแล้วข้าวที่ปลูกเนี่ยครับ กับวิถีชีวิตของคนที่เนี่ยครับผมก็มีควบคู่กันมานานแล้วเนาะ
ครับ
แล้วคนส่วนใหญ่แล้วนอกจากทำนาแล้วก็ยังมีอาชีพอื่นๆอีกไหมฮะ
คืออันนี้เป็นอาชีพหลักเลยฮะอาชีพอาชีพอื่นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
ครับ
นอกจากทำนาก็เลี้ยงสัตว์นิดหน่อยอะไรเนี้ยนะภายในครัวเรือนแต่ว่า
ครับผม
ทุกวันนี้เนี่ยหลังจากที่ สัก ยี่สิบสามสิบ ปีมาเนี่ยชาวบ้านก็เริ่มพัฒนาจากการทำนาซึ่งหนึ่งประสบภาวะภัยแล้ง
ครับ อืม
สองเราประสบภาวะน้ำท่วม
ครับ
ความไม่แน่นอนของอาชีพทำนาเนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยหันไปประกอบอาชีพเสริมอื่นขึ้นมาบ้าง
ถ้ามันเกิดกรณีนี้บ่อยๆมันมีผลต่อพันธุ์ข้าวหรือเมล็ดข้าวไหมครับ
มีฮะมี
ก็คือมันอาจจะเกิดแบบเนี้ยแล้วก็เม็ดมันก็จะไม่สวยเท่าเดิมอย่างเงี้ยมีผลไหมครับหรือว่าไง
ครับ มีผลมีผลแต่ว่าที่นี่นะครับมันเป็นตำบลที่ว่าผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์
อืม
ของจังหวัดนะ
ครับ
ซึ่งเวลา ฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยทางศูนย์เมล็ดพันธุ์เนี่ยเขาก็จะมา เอาเมล็ดพันธุ์จากเนี้ยไปเก็บเกี่ยวไว้ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์แล้วก็แจกจ่ายให้เกษตรกรไปทั่วประเทศเนาะ
อืม
แล้วราคาก็ ค่อนข้างใช้ได้เนี่ยอย่างแปลงเนี้ยข้างๆเนี้ยนะน้องอยู่ในของศูนย์เมล็ดพันธุ์ทั้งนั้น
ครับผม ครับ อ๋อ
ก็ราคาก็ตกประมาณหักความชื้นหักอะไรแล้วเนี่ยก็ตกประมาณ หมื่นสี่พัน
แล้วข้าวที่ใช้นี่ชนิดเดียวกันไหมครับหรือว่ามีมากมายแตกต่างกัน
เอ่อก็แล้วแล้วแล้วแต่ทางศูนย์ก็จะเอามาให้สำหรับข้าวหอมชลสิทธิ์เนี่ย เมื่อปีที่แล้ว
ครับ
ทางไอ้มูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ยก็ได้ จัดเมล็ดพันธุ์มาให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครับผม
ทีนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยก็เห็นว่า ทางเนี้ยเป็นพื้นที่ที่ทำนาที่สมบูรณ์ที่สุดก็เลยให้พันธุ์ข้าวหอมชลสิทธิ์
ที่เออมีพื้นที่ทำนาเยอะ ครับ
มาปลูก พอมาปลูกครั้งแรกเนี่ยท่ามกลางที่ว่าชาวบ้านก็อย่างว่าเขามีความเคยชินกับพันธุ์ข้าวเดิมๆอยู่
กับแบบเดิมใช่ครับ
ก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยกันผลักดันให้เกษตรกรเนี่ยหันมาทำก็พอมาทำแล้วเนี่ยหนึ่งราคามันดีและสองตลาดต้องการแล้วก็สามมันก็เหมือนกับพันธุ์ทั่วๆไปที่เราปลูกได้ในพื้นที่
อื ม ครับ ครับ
ในฤดูต่างๆเนี่ยก็ทำได้หมดทีนี้ในเที่ยวนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วที่เราเริ่มปลูกข้าวหอมชลสิทธิ์
ครับผม ครับ
ก็จากที่เราทำกันไม่กี่ไร่วันนี้เนี่ย ทาง
เกษตรกรส่วนใหญ่อืม
เกษตรกรของเราเนี่ยทั้งสิบสามหมู่บ้านในตำบลชัยบุรีเนี่ย
ครับ
ที่นี่ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับชัยบุรีเนี่ยจะเป็นที่ลุ่มแอ่งกระทะนะครับน้ำที่ไหลมาจากตั้งแต่เทือกเขาบรรทัดลงมาเนี่ยมันจะเป็นแอ่งกระทะก็คือชัยบุรีลำปำและปยากันปลางหมู่เนี่ยมันจะแอ่งกระทะการทำนาก็เสี่ยงก็คือว่าน้ำหน้าน้ำเนี่ยน้ำท่วมมันจะเยอะ
ส่วนมากจะเจอก็พวกวัชพืชเป็นพวกหญ้าพวกอะไรก็ส่วนมากถ้าจะมีปัญหาจริงๆก็ตอนที่ว่าข้าวกำลังสุกตอนนั้นจะเป็นปัญหาเยอะการเก็บเกี่ยวพอเก็บมาแล้วก็มันไม่มีที่ตากก็เป็นข้าวเสียไปเลย
ช่วงหลังนี่มันจะเกิดโรคโรคมันตามมาก็เป็นเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะมันจะเจาะลงไอ้โคนต้นข้าวแล้วต้นข้าวมันจะขึ้นเป็นต้นกล้ามันจะแดงจะแดงเป็นพืชเลยแล้วก็มันจะผลิตก่อนที่จะจะเข้าตั้งท้องแล้วก็มันจะเสียเป็นพื้นที่ไปเลย อันที่ไม่สามารถ ไปไปก่อก่อ กอใหญ่ๆได้
ทีนี้เนื่องจากฤดูกาลมันเปลี่ยนไป
ครับ
มันก็ทำให้เกิดการวิวัฒนาการเพื่อการปลูกข้าวให้ประสบความสำเร็จ
อ๋อ ก็คือบางปี
มันก็เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
อืม ครับผม
ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวไหนที่มันจะเหมาะสมกับฤดูกาลของเรา
แล้วจุดเริ่มต้นของโครงการนะครับผมที่โครงการของกระทรวงวิทยาศาสตร์เข้ามาอย่างเงี้ยครับ เข้ามาในช่วงไหนฮะ
คือเมื่อปีกว่าๆนะครับก็คือเมื่อเมื่อเมื่อการปลูกข้าวงวดที่แล้วทางอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยซึ่งแกเป็นผอ.ศูนย์วิจัยอยู่ในเรื่องนี้
ครับ ครับ
ที่ทำเรื่องข้าวเนี่ย แกก็ได้ประสานงานมาทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดในนามของมูลนิธิชัยพัฒนา
ครับ
เพื่อเอาพันธุ์ข้าวมาให้ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงก็ได้พิจารณาพื้นที่ที่ตำบลชัยบุรีนะครับ
อืม
ให้เป็นพื้นที่เป็นที่ทดลองปลูกข้าวหอมชลสิทธิ์
อ๋อก็เลยเลือกบ้านคอกวัวใช่ไหมครับผมตำบลชัยบุรี
ครับ ก็บ้านคอกวัวของน้าจินน้องจินเนี่ย
อ๋อ ครับผม
ที่น้องได้ไปเจอเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของการปลูก
ครับ อืมแล้วสิ่งที่ได้เมื่อกระทรวงวิทยาศาสตร์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดนี่
นะครับ
ท่านนายกคิดว่ามีจุดไหนได้บ้างฮะ
ก็ ก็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 จุดที่ได้คือหนึ่งเกษตรกรเนี่ยเริ่มให้การสนใจในการทำนาโดยเฉพาะเกษตรกรรุ่นใหม่
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าไม่มีการฝึกเกษตรกรรุ่นใหม่คนอายุ สามสิบ สี่สิบ เนี่ยต่อไปจะไม่มีคนทำนาเนาะ
ครับ
เพราะคน
ก็จะหมดแค่รุ่นนี้เท่านั้นเองใช่ไหมฮะ
แก่มันจะเออจะจะหมดแค่รุ่นนี้รุ่นนี้หมดก็หมดเลย
จะไม่ได้ส่งต่อไปครับ
และพี่เชื่อว่าถ้าราคาข้าวมันดีขึ้นกว่านี้สักนิดหนึ่งให้เกวียนละหมื่นกว่าบาทเนี่ย พี่เชื่อว่าเด็กๆลูกหลานของพวกเราก็มีที่ดินอยู่ทั้งนั้นแต่ไปทำงานบริษัทอยู่ที่กรุงเทพ
อืม ครับ
สักวันหนึ่งเนี่ยพี่เชื่อว่าเขาต้องกลับมาบ้าน
กลับมาเพื่อที่จะ
เพื่อเพื่อ
ทำ
ครับ
อู่ข้าวอู่น้ำของเขาอืมให้ต่อไป
อู่ข้าวอู่น้ำเพราะเขาก็ทำทีนี้พี่ก็มีความคิดว่าอยากให้ ให้พ่อทำเนี่ยและให้ลูกเนี่ยขาย
ครับ หลังจากที่เรานะครับได้รู้จักข้าวหอมชลสิทธิ์แล้วนะครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงรวมถึงรู้จักกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนแห่งนี้ช่วงหน้าครับเราไปดูกันดีกว่าว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใช้กับข้าวหอมชลสิทธิ์ยังไงบ้าง อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือถ้าผมต้องการรู้เกี่ยวกับข้าวหอมชลสิทธิ์แล้วก็โครงการข้าวหอมเนี่ยครับผมมาคุยกับอาจารย์ได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ได้ครับ
ทีนี้ผมอยากทราบก่อนเลยครับว่าจุดเริ่มต้นของโครงการเนี่ยครับมันมีที่มาที่ไปยังไงฮะ
ครับ ครับ คือต้องอย่างนี้ฮะข้าวหอมชลสิทธิ์เนี่ยนะครับมันมาจากปัญหาของชาวนา
ครับผม
ในเรื่องของการถูกน้ำท่วมแปลงนา ความจริงไม่ใช่เฉพาะเขตภาคใต้เท่านั้น
อืม
เราเริ่มทำโครงการเนี่ยกับนาภาคกลาง
ครับ
ในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ตรงนั้นเนี่ยถึงเวลา น้ำหลาก น้ำก็จะหลากจากถึงลงมาแล้วก็ท่วมข้าว
ก็คือมันเลยมาท่วมทุ่งนาหรือท่วมข้าวอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับปกติเนี่ยข้าวเนี่ยเขาเป็นพืชที่อยู่ในน้ำได้แต่ถ้าเกิดท่วมมิดเรือนยอดเลยเนี่ยสักอาทิตย์หนึ่งข้าวก็ตายหมด
อ๋อ
อันนี้เป็นจุดทำให้ให้ให้กระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยโดย สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์เนี่ยครับไปคิดค้น
ครับ
พันธุ์ข้าวซึ่งสามารถทนกับสภาพน้ำท่วมมิดเรือนยอดได้
อืม
นะครับแล้วก็เริ่มต้นทำโครงการในเขตภาคกลางแต่นี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยคือเขตจังหวัดพัทลุง
ครับผม
พัทลุงมีปัญหาการถูกน้ำท่วมแปลงนาแล้วก็ข้าวก็ตายเหมือนกัน
อย่างเยอะเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับเราถึงเอาข้าวชลสิทธิ์เนี่ยนะครับข้าวหอมชลสิทธิ์เนี่ยซึ่งมีคุณสมบัติในเรื่องของการทนน้ำท่วมเฉียบพลันเนี่ยลงมาปลูกในพื้นที่
อ่า อืม
นะครับแล้วก็การปลูกของเราเนี่ยเราก็ตั้งใจให้เกิดความยั่งยืนในพื้นที่เราก็สอนให้ชาวนาปลูกเพื่อผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์เพื่อจะไว้ขยายผลกับกลุ่มชาวนาในพื้นที่จังหวัดพัทลุงและจังหวัดรอบข้าง
อ๋อครับผม
อันนี้เป็นที่มาของข้าวหอมชลสิทธิ์กับกระทรวงวิทยาศาสตร์
แล้วข้าวหอมชลสิทธิ์เนี่ยครับผม
ครับ
พิเศษกว่าข้าวพันธุ์อื่นยังไงฮะ
ประการแรกนะครับก็คือเป็นข้าวที่ทนกับสภาพการถูกน้ำท่วม
ครับ
นะครับ
อ๋อ
ในวิธีการผลิตเนี่ยนะครับเราเอามะลิร้อยห้า
ครับ
ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่นิยมต่อการบริโภคและการจำหน่ายไปสู่ต่างประเทศของ
เหมือนที่เบียร์รู้ว่าข้าวหอมมะลิมันจะนุ่มอร่อยอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ของเรา ใช่ใช่แล้วก็เอาข้าวหอมมะลิร้อยห้าเนี่ยมาเป็นตัวแม่
ครับ
แล้วเราเอาตัวตัวตัวผู้หรือตัวพ่อเนี่ยมาจากศูนย์อีลี่ประเทศฟิลิปปินส์
ครับผม อ๋อ
ซึ่งความจริงมันเป็นข้าวพื้นเมืองของอินเดีย
ครับ
แต่ถูกส่งไปเก็บเมล็ดพันธุ์ไปที่ฟิลิปปินส์
อย่าบอกว่าเอามาผสมกันนะฮะ
ผสมกันครับ
อ๋อครับครับ
เราผสมกันเพื่อให้ได้คุณสมบัติในการหุงต้มเหมือนมะลิร้อยห้า แต่คุณสมบัติในการทนน้ำท่วมเหมือนตัวพ่อเขา
ให้เหมือนข้าวตัวพ่อเขาอย่างนี้อืมอย่างนี้ก็เลยทำให้ข้าวหอมชลสิทธิ์เนี่ยเป็นข้าวที่ทนต่อน้ำเหรอครับผม
ใช่ครับนั่นครับ ครับ ทนต่อสภาพน้ำท่วมมิดเรือนยอดเลยครับ
ก็ทนได้เหรอฮะ
ข้าวไม่ตายข้าวไม่ตายและเป็นข้าวไม่ยืดป้อง
อันนี้คือถือว่าเป็นข้าวหอมชลสิทธิ์ด้วยไหมฮะ
ใช่ครับแปลงนี้เป็นข้าวหอมชลสิทธิ์นะครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็แปลงนี้ตั้งใจที่จะปลูกไว้เพื่อผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์สำหรับในฤดูกาลต่อไป
ครับ
นะฮะเราจะใช้เมล็ดพันธุ์ซึ่งเป็นผลผลิตจากแปลงนี้สนับสนุนให้ชาวนาในในบริเวณนี้ได้ใช้ในการปลูกครับ
ครับ อืมแล้วเห็นบอกว่ามีการปลูกข้าวเบียร์ได้ยินว่ามีมาตรฐานหรือมีอะไรคำว่า
ครับ
จี เอ พี อะไรเนี่ยครับ
ครับผม
มันคืออะไรฮะ
คือมาตรฐาน จี เอ พี เนี่ยเป็นมาตรฐานความปลอดภัยนะครับคือชาวนาเนี่ยที่ผ่านมานะครับการทำนาเนี่ยเขาต้องคลุกคลีอยู่กับการใช้สารเคมี
ครับผม อืม
นะฮะณเวลานี้เนี่ยกระแสโลกเนี่ยเราต้องการให้ชาวนาเนี่ยลดเรื่องการใช้สารเคมีลง
ครับ
ลดละและอาจจะเลิกได้ในที่สุด จี เอ พี เป็นมาตรฐานในเบื้องต้นนะครับที่หน่วยราชการเนี่ยเขารับรองนะครับในการลดการใช้สารเคมีแล้วก็ใช้อย่างถูกวิธีเพื่อความปลอดภัยผลกระทบกับชาวนาที่ใช้ระบบมาตรฐาน จี เอ พี คือเขาจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการใช้สารเคมี
อืม
ใช้ให้ถูกต้องใช้ให้เป็นแล้วถ้าเกิดลดลงได้นั่นหมายถึงการส่งผลในเรื่องของการลดต้นทุนการทำนาลง
ครับ อ๋อ
แล้วถ้าเกษตรกรเนี่ยจะพัฒนาไปสู่การทำเกษตรอินทรีย์
ครับ
ทำข้าวอินทรีย์ จี เอ พี เนี่ยเปรียบเสมือนการเป็นบันไดขั้นแรกเพื่อที่จะก้าวไปสู่การทำเป็นนาอินทรีย์ในอนาคต
โครงการเนี่ยมีการเดินหน้าเข้าหาชาวบ้านยังไงครับมีขั้นตอนยังไงบ้างฮะ
คือในจังหวัดพัทลุงมีเขตทำนาหลักๆอยู่สองเขตอำเภอคือเขตอำเภอเมืองและเขตอำเภอควนขนุนเหล่านี้เนี่ยถึงเวลาแต่ละปีเนี่ยน้ำทางภูเขาเนี่ยก็จะลงท่วมหลากลงมาเพื่อท่วมนาข้าว
ครับ อืม
นะครับทีนี้ทางท้องถิ่นนะครับเขาก็ได้เสนอเรื่องผ่านไปจนทราบถึงพระเนตรพระกรรณของสมเด็จพระเทพ
ครับ
นะครับท่านก็ทรงพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมชลสิทธิ์ลงมาพื้นที่ นะครับเพื่อให้ทางพื้นที่เนี่ยได้มีสายพันธุ์ข้าวนี้ไว้ใช้ในพื้นที่
อืม
นะครับเหมือนที่ผมเรียนคุณเบียร์ว่าความยั่งยืนนะครับก็ต้องสอนให้ชาวนาเนี่ยทำเมล็ดพันธุ์ให้ได้โดยการใช้เมล็ดพันธุ์ชุดแรกที่ได้รับพระราชทานมาเนี่ยนะครับมาทำนะครับเพื่อจะให้เกิดความยั่งยืนและสามารถทำ
ครับผม แล้วค่อยๆขยายขยายกันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ขยายต่อไป ใช่ครับใช่ใช่
แล้วอย่างนี้การปลูกข้าวแบบนี้ครับอาจารย์มันมีเทคนิคหรือมีใช้หลักวิทยาศาสตร์และใช้เทคโนโลยีอะไรมาทำไหมฮะ
ครับ คือการทำนาเนี่ยมันมีสองประเภทนะครับการทำข้าวเพื่อการบริโภค
ครับ
นะอันนั้นเป็นวิถีชีวิตที่ชาวนาทำเป็นอยู่แล้วแต่การทำนาเพื่อการผลิตเมล็ดพันธุ์จะมีความละเอียดอ่อนและมีเทคโนโลยีเฉพาะ
อืม
นะครับแล้วมากกว่านั้นเนี่ยคือเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยมีกฎหมายควบคุม
มีกฎหมายด้วย
มีกฎหมายควบคุมเลยครับเพราะฉะนั้นชาวนาเองเนี่ยจำเป็นจะต้องสร้างความสามารถในการทำนาเพื่อให้ผลผลิตที่ได้ออกมาเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ
แล้วกฎหมายควบคุมการทำนาหรือควบคุมข้าวเลยมีไปเพื่ออะไรฮะ
ครับ ครับ มีไว้เพื่อการรักษาคุณภาพของเมล็ดพันธุ์
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อชาวนา นะครับถ้าเบียร์เนี่ยไปซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวมา
อืม
ที่ไม่อยู่ภายใต้กฎหมาย
กฎหมายที่ควบคุม
นะฮะเราไม่แน่ใจครับซื้อมาแล้ว
อืม
นะครับเปอร์เซ็นต์ความงอกจะได้ไหมข้าวจะตรงตามสายพันธุ์ที่เราอยากได้ไหม
อืม
เหล่านี้เนี่ยกฎหมายจะควบคุมหมด
ครับ
มันเป็นสิ่งที่ชาวนาเองจะต้องมีความสามารถ ในการทำนาแล้ว ต้องประณีตจริงๆ
ครับ
ตรงนี้เทคโนโลยีจะเข้ามาช่วยได้เยอะ
และอย่างกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีล่ะครับผมเข้ามาช่วงตอนไหนครับ
ครับ กระทรวงวิทยาศาสตร์เราเข้ามาก็ด้วยที่ผมเรียนว่าเราเป็นเจ้าของสายพันธุ์ข้าว
ครับ
นะครับเราต้องเอาพันธุ์ข้าวมาสนับสนุนแล้วก็ในโครงการบ้านคอกวัวเนี่ยเราทำเป็นโครงการที่เรียกว่าโครงการหมู่บ้านแม่ข่าย
อืม
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
ครับ
นะครับแนวคิดก็คือว่าเราจะสร้างความสามารถของเกษตรกรที่บ้านคอกวัวเนี่ยให้มีความสามารถในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว
มันเข้าเข้ามายังไงบ้างอะครับผม
นะครับ ตั้งแต่เทคโนโลยีในการเตรียมแปลงครับ
เตรียมแปลงเตรียมแปลงนาเลยใช่ไหมครับ
เพราะว่า เตรียมแปลงคือเตรียมเตรียมดินนี่แหละครับก่อนการทำนา
ครับผม ครับ
นะครับเพราะว่าในดินเนี่ยที่เราจะใช้ในการปลูกข้าวมันจะมีปัญหาศัตรูพืช
อาใช่ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหญ้านะครับไม่ว่าเป็นจะเป็นเป็นเรื่องของโรคแมลง
อืม
ถ้าเรามีการเตรียมแปลงนาหรือเตรียมดินที่ดีนะครับก็จะช่วย
ดิน ครับ ทำให้
ป้องกันปัญหาศัตรูพืช และที่สำคัญนะครับการเตรียมดินนะครับไปส่งผลถึงเรื่องของการใช้น้ำนะครับเพราะว่าถ้าเตรียมแปลงไม่สม่ำเสมอปล่อยให้นาเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นดอนการจัดการน้ำเนี่ยจะยากมาก
ครับ อ๋อ ก็จะน้ำก็จะขังอยู่ในบริเวณหนึ่งเกินไป
ใช่ครับใช่เพราะว่า บางช่วงเนี่ยเราต้องระบายน้ำออกจากแปลงนา
ครับ
ถ้าแปลงนาเราไม่เรียบมีหลุมมีบ่ออันนั้นจะเป็นแหล่งขังน้ำแล้วพอมีน้ำนะครับโรคแมลงก็จะไปสุมอยู่ตรงนั้น
อืม ข้าวตรงนั้น
นะครับเพราะเหล่านี้เนี่ยเป็นเป็นวิธีการทั้งนั้นเลยที่มีต้องมีความละเอียดอ่อน
อ๋อ ครับ
นะครับ
แล้วอย่างงี้มีแผนจะพัฒนาหรือว่าต่อยอดต่อโครงการยังไงบ้างไหมครับอาจารย์
ครับในภาพรวมๆเลยนะครับคนภาคใต้เนี่ยผลิตข้าวไม่เพียงพอต่อการบริโภค
อืม
เขาต้องไปซื้อข้าวจากภาคอื่นมาบริโภค
ครับ
นะครับโดยข้อเท็จจริงพื้นที่ในการทำนายังเหลืออยู่พอสมควรหลังจากถูกปรับเปลี่ยนไปเป็นยางพาราถูกปรับเปลี่ยนไปเป็นปาล์มน้ำมันแล้วยังมีพื้นที่นาพอสมควร
ยังว่างอยู่อีก
ยังทำนาอยู่
ยังสามารถทำนาอยู่ครับ
ยังทำนาอยู่ นะครับแต่คนที่ทำนาโดยเฉพาะในเขตจังหวัดสงขลามี สี่ห้า อำเภอในการทำนาเขาก็มีปัญหาเรื่องเมล็ดพันธุ์ข้าวถึงเวลาจะทำนาเนี่ยต้องเดินทางไปถึงจังหวัดสุโขทัยเพื่อไปซื้อพันธุ์ข้าวลงมา
ครับ อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพัทลุงเนี่ยเป็นแหล่งผลิตเม็ดพันธุ์ข้าวได้
ได้เออ
คนสงขลาเนี่ยไม่ต้องไปถึงสุโขทัยแล้ว
ครับ
ก็มาติดต่อซื้อจากพัทลุงลงไปนั่นคือผลกระทบที่มันจะทำให้เกิดภาพรวมนะครับที่กว้างขวางขึ้นในระดับภูมิภาคเลยของเขตภาคใต้
อืม
นะครับ
เรียกว่าวันนี้นะครับเบก็หายสงสัยเลยเกี่ยวกับข้าวหอมพันธุ์ชลสิทธิ์นะครับ
ครับ
ได้ไปเดินดูทุ่งนี่เลยที่เรียกว่าทุ่งนา
ครับ
ที่เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวก็คือข้าวหอมชลสิทธิ์นั่นเองและที่สำคัญก็ได้ไปเรียนรู้ของกระบวนการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
ที่นำมาปรับใช้ให้ได้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เรียกว่ามีคุณภาพ
ครับ
อย่างในโครงการข้าวหอมชลสิทธิ์แห่งนี้นะครับ
ครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคร
ครับคัรับยินดีครับ
บ ถ้าเกิดอยากจะได้ข้าวหอมพันธุ์ดีๆก็ต้องมาที่นี่เลยใช่ไหมครับผม
ครับต้องมาที่บ้านคอกวัวตำบลชัยบุรีจังหวัดพัทลุงนี่เลยนะครับครับ
อ่าครับผมขอบคุณครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้คืออีกหนึ่งเดือนคือเก็บเกี่ยวได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับเก็บเกี่ยวได้ครับ
และงี้คนเก็บเกี่ยวต้องใช้วันกี่คนนะครับ
เอาไว้มันใช้เครื่องจักรกลครับ ก็จะมีรถ
อ๋อ ก็คือมีเป็นเครื่องจักรใช่ไหมครับท่านนายก
ครับครับเครื่องจักรกลมีรถรถตัดตัดข้าว
ครับผมก็เห็นชาวบ้านในชุมชนเขาปลูกข้าวชลสิทธิ์นะครับซึ่งเป็นข้าวหอมขนาดเนี้ย
ครับ อ่า
กันเยอะมากมายเลยอยากรู้ว่าความรู้สึกของท่านนายกเองอะครับพอเห็นว่ามีโครงการดีๆเข้ามาแล้วชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ ก็ดีใจนะในฐานะว่าคลุกคลีอยู่กับชาวบ้านมาตลอดชีวิตทีนี้ได้เห็นสภาพที่ว่า
ครับ
ลูกๆหลานๆเนี่ยเขาเริ่มให้ความสนใจในเรื่องการทำนา
ครับ
เพราะว่าการทำนาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เหนื่อยแล้วครับแต่ว่าราคาเราไม่ดีเท่านั้นเอง
อืม
แต่ถ้าเรามีโอกาสในการที่จะ พัฒนาเหมือนที่พี่ พูดให้เกษตรกรในบ้านเราฟังว่าให้พ่อปลูกและลูกไปขาย
อืมครับ
ซึ่งต่อไปเนี่ยมันก็จะสามารถเปิดไปสู่สังคมที่เป็นสากลได้
ได้มากขึ้นแล้วก็
ครับ
สู่รุ่นลูกลูกก็จะ
อ่า
หันกลับมานะครับผม
ทีนี้เมื่อลูกเนี่ยไปขายได้กำไรอะไรเนี่ยลูกไปอยู่โรงงานก็พาข้าวสารของเราเนี่ยที่ผลิตจากเนี้ยก็ไปขายในโรงงานของตัวเอง
ครับ อืมครับ
และสักวันหนึ่งผมเชื่อว่าเกษตรกรรุ่นนี้ที่เขาไปขายเนี่ยเขาก็จะกลับมาเป็นตัวแทนของพ่อแม่เพราะ ที่นี่เนี่ยอีกสักสิบปีเนี่ยจะไม่มีคนทำนา
ครับ
พอพอรุ่นนี้ตายหมดก็จะไม่มีคนแล้วแต่ผมเชื่อว่าวัยรุ่นเหล่านี้ลูกหลานของพวกเราเหล่านี้คงกลับบ้านด้วยสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยอะไรอะไรมันก็ไม่ดีเหมือนน้องก็ทราบทราบอยู่ผมพี่เชื่อว่าสักวันหนึ่งนะบุคลากรในชัยบุรีเนี่ยค่อนข้างจะ
ครับ ครับผม
เป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเข้าใจในโลกทัศน์ในเรื่องเทคโนโลยีและมันจะช่วยส่งเสริมในการพัฒนาการทำนาเนี่ยให้มันก้าวสู่สากลกว่าที่เป็นอยู่ครับ
อืมก็เรียกว่ามีแผนแล้วก็มองอนาคตไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ข้าวไทยคนไทยก็ต้องร่วมกันอนุรักษ์นะครับร่วมกันทำให้มันดีขึ้นใช่ไหมเกษตรกรไทยก็จะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะ
ครับ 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 ครับ
ถ้างั้นเบียร์ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกสุพัฒน์มากๆนะครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ที่วันนี้นะครับพามารู้จักกับข้าวหอมชลสิทธิ์นะครับแล้วก็พามาตำบลชัยบุรีนะครับได้มารู้วิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่นะครับว่าเขามีการทำนานะครับที่เขาบอกว่าเป็นการทำนาที่ใช้ข้าวซึ่งเป็นข้าวหอมชลสิทธิ์ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ซึ่งผมก็อยากจะให้ ราคาข้าวมันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ <laughs>
ครับครับครับ
ป้าสวัสดีครับ ป้าป้าชื่ออะไรครับเนี่ย
ป้าชื่อป้าจิน สุจินหมุนเกตค่ะ
ครับผม อ๋อป้าจินใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือป้าจินปลูกข้าวชลสิทธิ์หรือเปล่าครับ ข้าวหอมชลสิทธิ์เนี่ย
ปูค่ะ
อืม แล้วอย่างนี้การปลูกข้าวหอมชลสิทธิ์เนี่ยครับ มันมีผลดีกว่าแต่ก่อนยังไงบ้างครับ
คือแบบว่ามันได้มากกว่าข้าว ข้าวอื่นๆนะข้าวหอมจุลติดป้าจินได้ตั้งข้าวร้อยห้าสิบกิโลต่อไร่
อืม ได้ได้ปริมาณข้าวเยอะกว่าเหรอครับ
ได้ปริมาณข้าวเยอะกว่าลูก
อืม
และอายุเขาน้อย
อืม หมายความว่าไงครับ
แล้ว
อายุน้อย
อายุมัน เกิดสามร้อยสิบห้าวัน
อ๋อจำนวนวันในการปลูกใช่ไหม
มันไม่ จำนวนวันการปลูกนะ
อ๋อครับและด้านของแมลง
ด้านของแมลงก็
ข้าวหอมชลสิทธิ์
คือถ้าว่าบางครั้งก็มีอันนั้นเพี้ยไฟลงแต่ว่าแก้ปัญหาได้นั่นแหละ
ครับ และมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำบ้างไหมครับ
จะมีปัญหา เรื่องน้ำฝน
อืม อืมครับ
แต่น้ำท่วมแบบนี้มันไม่เป็นไรมันทนน้ำมันชอบน้ำ
ครับผม ครับ แล้วมันทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของป้าจิน
ก็มันดีขึ้นเพราะว่าข้าวอื่นข้าวแบบชัยนาทอย่างนี้เขาซื้อ
ดีขึ้นไหมฮะ
ห้าพันกว่าแต่อันนี้ได้เจ็ดพันกว่าเจ็ดพันสอง
ครับ โหได้ก็คือมีรายได้มากกว่าเดิมอีกใช่ไหม
ได้เยอะคือได้ มีรายได้มากกว่าเดิมป้าจินเลยทำ
และความรู้สึกของป้าจินที่มีการนำข้าวหอมชลสิทธิ์เข้ามาใช้เป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าดีมากลูกเออ
ครับ
คือได้ผลผลิตสูงแล้วป้าจินก็
อืม
มีรายได้เพิ่ม ได้ใช้หนี้ไปเพราะป้าจินมีหนี้เยอะ
ครับผม เรียกว่าข้าวหอมชลสิทธิ์ปลดหนี้ได้
เออ ปลดหนี้ได้เลยลูกเออ
อืม
รายได้มากขึ้นลูกหอยเชอรี่ก็ไม่ไม่ไม่ทำลายมากเหมือนข้าวที่ป้าทำปกติอะจ้ะรู้สึกดีมากเลยจ้ะ
ก็รู้สึกดีถ้าเห็นหน่วยงานต่างๆหรือ ผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ถ้าได้ตัวนี้มาชาวนาก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น
หลังจากที่เรานะครับได้ไปเรียนรู้เรื่องราวของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่สามารถเข้ามาแก้ไขปัญหาต่างๆให้ชุมชนแห่งนี้ได้นะครับ สิ่งที่สำคัญเลยครับทำให้เรานะครับได้รู้ว่าการทำนานะครับไม่ได้เป็นเพียงแค่อาชีพ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับก็ทำให้เราได้รู้ว่าการทำนาก็เปรียบเสมือนอู่ข้าวอู่น้ำของเกษตรกรไทย พื้นนาเหล่านี้นะครับอาจจะขาดข้าวได้ แต่เรานั่นสิครับ ขาดข้าวแล้วก็ขาดผืนนาเหล่านี้ไปไม่ได้หรอกครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับต้องการขอคำปรึกษาหรือแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สามารถโทรมาได้เลยนะครับที่ Call center หนึ่งสามหนึ่งสาม หรือศูนย์บริการข้อมูลคลินิกเทคโนโลยี ศูนย์ สอง สาม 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 เก้า หนึ่ง เจ็ด กระทรวงวิทย์ใกล้ชิดประชาชนครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัย พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ครั้งหน้าเบจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ใดต้องติดตามชมกันนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ